กรมพัฒนาที่ดิน ภูมิใจเสนอ จุลินทรีย์ซุปเปอร์พอดเก้า ทวงคืนฟอสฟอรัสในดินเปรี้ยวให้กลับมา ด้วยจุลินทรีย์ซุปเปอร์พอดเก้า ดินเปรี้ยวหรือดินกรด มีฟอสฟอรัสที่เป็นอาหารพืชอยู่ก็จริง แต่ดันถูกกักเอาไว้ต้นไม้เอาไปใช้ไม่ได้ เราจึงต้องมีตัวช่วย ตันตันตันนั่นก็คือจุลินทรีย์ซุปเปอร์พอดเก้าที่จะทำหน้าที่ช่วยละลายและคลายล็อกให้ฟอสฟอรัสกลายร่างมาอยู่ในรูปแบบที่พืชเอาไปใช้เป็นสารอาหารได้นั่นเอง วิธีการขยายเชื้อ ผสมปุ๋ยหมักกับรำข้าวละเอียดให้เข้ากัน ละลายจุลินทรีย์ซุปเปอร์พอดเก้าในน้ำ คน ห้า นาที และราดลงบนกองปุ๋ยหมัก ตั้งกองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูง ห้าสิบ เซนติเมตร คลุมด้วยผ้าใบ เพื่อรักษาความชื้นให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอด สี่ วัน แล้วจึงนำไปใช้หว่านบนดิน เพื่อเพิ่มฟอสฟอรัส ใครอยากได้จุลินทรีย์ซุปเปอร์พอดเก้าติดต่อขอรับได้แล้ววันนี้ที่ สถานีพัฒนาที่ดินทุกจังหวัด ศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาที่ดิน ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน และหมอดินอาสาทั่วประเทศ